แต่เกมนี้แนวรับของอิรักเองก็แข็งแกร่งมากนะครับนำทีมมาโดยเลบินซูลาก้านะครับอดีตแข้งบุรีรัมย์นั่นเองนะครับเกมนี้โอ้โหฟอร์มพระเอกเลยนะครับทำให้เวียดนามก็แพ้แล้วก็ตกรอบอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมเอเชียนคัพกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันในสายดีนะครับที่มีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามอินโดอิรักนะฮะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยสนใจเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามีทั้งแอบเชียร์ญี่ปุ่นในเวลาเดียวกันก็แช่งเวียดนามไปด้วยในตัวนะ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะคุณผู้ชมฮะก็ไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับญี่ปุ่นเจอกับอิรักนะครับซึ่งก็ญี่ปุ่นเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับกำลังไร้เทียมทานจัดๆเลยนะครับชนะรวด 11 นัดในทุกรายการนะครับใครก็มองว่าเกมนี้เนี่ยทัพซามูไรบลูไม่น่าจะพลาดนะครับแต่ปรากฏว่านะครับเจอทีเด็ดของอิรักอดีตแชมป์ปี 2007 ก็ให้ซะแล้วนะครับ ก็ได้ลูกยิงของไอมานฮุเซนนะครับทำ2ประตูนะครับเป็นจังหวะลูกบอมเข้าไปแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเข้าชาร์จนะครับซึ่งคนที่โดนด่ามากสุดแล้วก็โดนจับตามองมากสุดนี่น่าจะเป็นซิอองซูซูกินะครับในด่าลูกครึ่งนะฮะที่เป็นแฟนแซวกันว่าเหมือนโอนาน่า2เลยนะครับทั้งฝีมือ <laughs> รวมไปถึงหน้าตาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าฟอร์มเหวอมากๆเลยนะครับตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับเวียดนามแล้วนะฮะ คือจังหวะลูกแรกที่เสียประตูเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยปัดลูกไม่พ้นทางนะครับก็เลยโดนยิงซ้ำเข้าไปครับซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเล่นยากตลอดทั้งเกมเลยนะครับญี่ปุ่นก็พยายามบุกแหลกแหละครับแต่เกมนี้แนวรับของอิรักเองก็แข็งแกร่งมากนะครับนำทีมมาโดยเลบินซูลาก้านะครับอดีตแข้งบุรีรัมย์นั่นเองนะครับเกมนี้โอ้โหฟอร์มพระเอกเลยนะครับเคลียร์สกัดได้ชัวร์มากนะครับทำให้ญี่ปุ่นก็เจาะไม่ได้เลยนะครับต้องโยนเข้าไปอย่างเดียวนะครับบอลตามช่องที่เป็นทีเด็ดของญี่ปุ่นเนี่ยใช้ไม่ได้ผลในเกมนี้เลยนะครับทาเกะคูโบะทาคุมิมินามิโนะนี่เล่นไม่ออกเลยนะฮะมิโตมะเองก็ยังไม่ฟิตก็ไม่ได้ลงเกมนี้ก็จบเลยนะครับก็ถือว่าผิดฟอร์มไปเลยนะฮะสำหรับญี่ปุ่นในเกมนี้นะครับปกติเนี่ยยิงคู่แข่งได้ตลอดนะครับใน 11 นัดที่ผ่านมานะฮะก็ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายเอาสำหรับญี่ปุ่นนะครับที่จะดวลกับอินโดนะครับแต่ว่าก็เข้ารอบไปแน่นอนแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าจะจบที่อันดับไหนเท่านั้นเองในกลุ่มนี้สำหรับญี่ปุ่นนะครับซึ่งคู่ญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็มีผลต่อเนื่องกับคู่บิ๊กแมตช์อาเซียนคู่หยุดโลกนะครับในคู่ถัดไปที่เล่นต่อกันนะครับก็คือเวียดนามเจอกับอินโดนะครับเกมแรกเนี่ยแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับทำให้เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเดิมพันนะครับว่าใครแพ้นี่เก็บกระเป๋ากลับบ้านทันทีนะครับจะตกรอบแรกทันทีเลยนะฮะปรากฏว่าก็เป็นเกมที่สนุกตามสไตล์ฟุตบอลอาเซียนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะอาจจะมีจังหวะบอลขาดขาดเกินๆนะครับระบบการเล่นอาจจะไม่ชัดบ้างนะครับเหมือนพวกบรรดาตัวท็อปของเอเชียนะครับ แต่ทั้งสองทีมนี่ก็วิ่งใส่กันมันมากนะครับเตะกันเดือดเลยนะครับตามสไตล์โซนบ้านเรานะ สุดท้ายเวียดนามนะครับไม่รู้ว่ามาอ่านคอมเมนต์แฟนบอลบ้านเราเยอะไปหรือเปล่านะครับเลยเหลืองนะฮะฟอร์มที่เจอกับญี่ปุ่นหายไปหมดเลยนะครับพอเวลาต้องมาเล่นเกมรุกปุ๊บไปไม่เป็นเลยนะครับโดยเฉพาะเกมนี้เนี่ยอินโดเนี่ยครองความได้เปรียบก็คือนำไปก่อนนะครับและสุดท้ายก็ปิดเกมได้นะครับอินโดเองก็ทุ่มสุดพลังมากนะครับในเกมนี้นะฮะเป็นแมตช์ที่พวกเขาตั้งใจมากนะครับส่วนลูกที่เสียจุดโทษเนี่ยจริงๆเวียดนามก็เล่นไม่ละเอียดด้วยนะครับบอลระดับเอเชียเนี่ยไปตอดเล็กตอดน้อยแบบนั้นเนี่ยมันก็เรียบร้อยเลยนะครับไม่ใช่บอลชิงแชมป์อาเซียนนะคุณผู้ชมฮะ <laughs> สงสัยจะลืมหรือเปล่านะครับนึกว่ากรรมการจะปล่อยผ่านแบบ AFF อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ปรากฏว่าลูกนี้กรรมการก็เห็นแล้วเขาก็จ้องอยู่นะครับสุดท้ายก็เป่าฟาวล์เป็นจุดโทษไปนะครับทำให้เวียดนามก็แพ้แล้วก็ตกรอบอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าต่อให้ชนะอิรักในนัดสุดท้ายก็แต้มจะเท่ากับญี่ปุ่นกับอินโดก็แต่ว่าแพ้กฎ head to head อยู่ดีนะครับเพราะว่าเวียดนามแพ้ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อินโดนั่นเองนะครับมาไวไปไวแท้นะครับสำหรับเวียดนามนะครับ คราวก่อนนี่ทะลุไปถึงรอบ8ทีมเลยนะครับในยุคของปาร์คฮังซอแต่ว่ามาในยุคฟิลิปทูซิเย่นี่ชิงตกรอบไปตั้งแต่2เกมแรกเลยนะ <laughs> ก็ฟิลิปทูซิเย่นะครับกุนซือที่มารับงานแทนโค้ชปาร์คก็แย่เลยนะครับโดนแฟนฟุตบอลเล็งแน่นอนนะครับโดยหลังจบเกมเนี่ยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบปลอบใจบอกว่าแม้ว่าเราจะแพ้ในเกมนี้นะผู้เล่นต่างแสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากโดยพยายามอย่างหนัก 100% จนถึงวินาทีสุดท้ายสำหรับตัวเขาแล้วเนี่ยให้พวกเขารักษาความเชื่อแบบนี้ไว้ในฟุตบอลมันมีผู้ชนะและผู้แพ้เสมอนะครับแต่เมื่อพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจนะครับก็คงก็ต้องไปตั้งต้นกันใหม่สำหรับเวียดนามนะครับสงสัยจะถึงเวลาที่ต้องผลัดใบจริงๆแล้วนะครับมันหมดยุคของอาจารย์ปาร์คไปแล้วนะครับก็ต้องว่ากันใหม่นะครับในเอเชียนคัพเที่ยวนี้พวกเขาทำผลงานได้น่าผิดหวังจริงๆสำหรับทัพดาวทองนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ